ปะทาขีนัง ขีนังมโนกัมมะปานิทิเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกตวะนรพันตาเทปะทาขีเนชยันโตโพธิยามูเลสากยานะนันทิวันตโนเอวะตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปาราชิตปันลังเกสีเตปทวิปุคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคังปัตโตปโมทติสุนังหาตังสุมัง สุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมหุโตจัตุวิทังธรรมจาสุข ที่นังกายกรรม วาจากรรมปาทาขีนังปาทาขีนังมโนกรรมปานิหิเตปาทาขีนาปาทาขีนานิกตวะนรพันตาเท